เก้า วิธีเสริมโชคลาภดวงการเงิน แก้ไขความติดขัด หนึ่ง เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์อยู่เสมอ โดยเฉพาะวันขึ้นปีใหม่ ให้ใส่เงินจำนวน เก้าร้อย บาท หรือ เก้าพัน บาทก็ได้เก็บไว้ ในกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ประมาณ หนึ่ง วันเพื่อเอาเคล็ด เป็นกระเป๋าที่สามารถเรียกเงินไหลนองทองไหลมาได้ ทุกครั้งที่มีรายได้ให้นำเงินเข้ากระเป๋าก่อน อย่าเพิ่งนำมาใช้ สอง บูชาหรือกราบไหว้พระศิวลี ที่วัดหรือบูชาพกติดตัวก็ได้ เป็นการเสริมโชคลาภดวงการเงินได้ดี เพราะพระศิวลีเป็นเอตทัคคะโชคลาภ ให้กราบไหว้ขอพร ชีวิตจะมีแต่โชคดี และมีความก้าวหน้า เงินทองเพิ่มพูนอย่างแน่นอน สาม ยักษ์และราหู ไม่ควรจะมีรูปภาพ รูปปั้นของยักษ์และราหูไว้ในบ้าน เพราะจะทำให้คนในบ้านทะเลาะกัน ทำให้ไม่มีโชค หรือรูปภาพเกี่ยวกับวิญญาณ ควรเป็นภาพที่สวยงามสบายตาจะดีกว่า สี่ การวางเตียงนอน ไม่ควรหันหัวเตียงไปชนกับผนังของห้องน้ำ เพราะจะทำให้ไม่มีโชค และหากตั้งเตียงนอนหันปลายเตียงตรงกับประตูทางเข้า จะทำให้ฝันร้ายและไม่มีโชค ห้า ให้ทานสุนัขและแมวจรจัด หมั่นทำบุญทำทานกับสัตว์ไร้ที่พึ่ง จะทำให้ได้อานิสงส์มาสู่ตัวเอง ทำให้ได้รับโชคลาภอย่างคาดไม่ถึง หก ห้องครัวต้องสะอาด หากปล่อยให้รกจะอับโชค เพราะครัวเป็นขุมพลังของบ้านนั่นเอง เจ็ด เช็ดกระจกให้สะอาดอยู่เป็นประจำ หากปล่อยให้ขุ่นมัว ดวงชะตาของคนในบ้านจะขุ่นมัวได้ แปด เจอเงินตกต้องเก็บ ถึงแม้จะเป็นเพียงเศษเงินเศษเหรียญก็ตาม ให้ถือว่าเป็นเหรียญแห่งความโชคดี หากไม่เห็นคุณค่าของเงิน เชื่อกันว่าจะทำให้อับโชคยาวนานถึง สามถึงเจ็ด ปีเลยทีเดียว เก้า ทำความสะอาดหิ้งพระ ต้องทำอยู่อย่างสม่ำเสมอ หมั่นเปลี่ยนดอกไม้ ธูปเทียน หากทิ้งไว้ให้สกปรก ภายในบ้านจะไม่เจริญรุ่งเรือง โชคลาภจะไม่มี ไม่เห็นใช่ว่าไม่มีอยู่จริง เราใช้ความเชื่อในการดำรงชีวิตประจำวันตลอดเวลาไม่มากก็น้อย หากเราไม่ทำความเข้าใจกับความเชื่อ เยาะเย้ยในผู้ที่มีความเชื่อเหล่านั้น นอกจากไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ อาจจะทำให้กลายเป็นคนแปลกในสายตาคนอื่นๆได้ หลักของความเชื่อมีอยู่สามประเด็นคือ ทำความเข้าใจต่อการเกิดความเชื่อของแต่ละคน ในแต่ละสิ่งที่ทำให้เชื่อถือ มีความเข้าใจในกระบวนการสร้างความเชื่อเหล่านั้นขึ้นมา และการประยุกต์ความเชื่อเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์ เพราะบางสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริง